วันแม่แห่งชาติปีนี้ตรงกับวันที่ 12 เดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2566 กระผมพระมหาประหยัดสิริวัฒโน นามสกุลเกรียงรำ ก็ขออำนวยอวยพร ให้โยมแม่ทุกคนทุกท่านจงมีแต่ความสุขกายสบายใจ สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีแต่ความสุขความเจริญ มีอายุวรรณะสุขะพละทั้งสี่ประการ ปราศจากทุกสิ่งทุกภัย จงใช้ชีวิตอยู่กับแม่ในวันที่เรายังมีแม่เสมอ วันหนึ่งเราอาจเกิดไม่มีคำว่าแม่แล้ว เราจะใช้ชีวิตอย่างไร แล้วเราก็ต้องใช้ชีวิตแบบอย่างเข้มแข็ง ถ้าวันหนึ่งคุณไม่มีแม่แล้ว คุณอาจจะใช้ชีวิตลำบากมากขึ้น ขอเจริญพร